การตัดสินใจซื้ออ่ะมันอาจจะมาจากอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล สมองของผู้บริโภคอ่ะเขาตอบสนองยังไง มันมีผลมากๆต่อ message ที่จะสื่อสาร มันทำให้ลูกค้ารู้ว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราเข้าเซเว่นเข้าห้างเงี้ยเราจะมีการติดไม้ติดมือหยิบขนมขึ้นมาทั้งๆที่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้หิวอะแล้วเวลามีรสชาติใหม่ๆออกมาทำไมทุกคนถึงอยากลองทั้งๆที่ราคาอาจจะสูงกว่าเดิม เพราะว่าจริงๆแล้วการตัดสินใจซื้ออะมันอาจจะมาจากอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล วันนี้มันจะเป็นภาคต่อของ Customer Insight ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ลองกดย้อนเข้าไปดู EP ก่อนหน้าได้ โดย Case Study วันนี้จะยกมาเป็นขนมขบเคี้ยวยอดฮิตของเราก็คือ Lay's จะมาเล่าว่าสมองของผู้บริโภคอ่ะเขาตอบสนองยังไง ทำไมคนถึงเลือกซื้อจากความรู้สึกมากกว่าเหตุผล อย่างที่ทุกคนก็รู้ว่าขนมขบเคี้ยวอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อสุขภาพขนาดนั้นถูกปะถ้าเธอเอาเงิน 20 บาท ไปซื้อผัก เธออาจจะได้ผักกองโต แต่ถ้าเธอเอาไปซื้อขนมขบเคี้ยว มันอาจจะได้ห่อเล็กๆห่อเดียวอ่ะ แล้วทำไมคนถึงเลือกที่จะซื้อขนมมากกว่าของที่มีประโยชน์พวกนั้น อย่างแรกนะ เราจะมาพูดถึง Psychology driver คือสิ่งที่ไปกระตุ้นการซื้อของลูกค้า Anchoring Bias มันคือสมอเรือ อันนี้มันเป็นทฤษฎีจิตวิทยาที่เอามาใช้เรื่องจุดยึดราคา เช่น Lay's ออกรสใหม่ 12 บาท จากราคาเดิม 8 บาท แม้ว่าราคามันจะเพิ่ม แต่ลูกค้าที่เขาซื้อ Lay's อยู่แล้วอะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนี่ รู้สึกว่าคุ้ม เพราะว่าอะไรเขาได้ลองรสใหม่ด้วย สมองของเขาอะใช้ราคาเดิมเป็นจุดยึดไว้ แล้วก็ถูกตีความจากจุดนั้นว่ามันเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียว ทฤษฎีที่ 2 คือ loss aversion กลัวการพลาดโอกาส สมมตินะว่า Lay's ออกแคมเปญรสโปรดที่ทุกคนอยากกลับมากินอีก ขายแบบจำกัดเวลาจำกัดจำนวนทำให้ทุกคนอะรีบไปหาซื้อเพราะว่ากลัวไม่ได้กิน แล้วเทคนิคเนี้ยใช้ง่ายกับขนมด้วย เพราะว่าคนจะรู้สึกว่าถ้าไม่รีบไปซื้อเดี๋ยวหมด ทฤษฎีที่ 3 เป็นเรื่องของ social proof Lay's อาจจะออกแคมเปญ do us a favor เขาอาจจะเปิดให้ผู้บริโภคอะเสนอรสชาติใหม่ๆมา แล้วก็ให้คนโหวตรสชาติที่ชนะ Lay's จะออกมาวางขายจริง มันทำให้คนที่รู้จักแคมเปญนี้เขาก็รู้สึกว่าในเมื่อทุกคนเลือกกันมาแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นรสชาติที่ดี อีกอย่างคือรสชาตินี้มันเหมือนผลิตมาจากความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง การแชร์ในโซเชียลเกิดการบอกต่อ มันทำให้เกิด social proof เป็นเครื่องยืนยันว่า อันนี้แหละฉันต้องลอง อันนี้แหละมันดี ทฤษฎีสุดท้าย ฉันว่าทุกคนเคยเรียนกันสมัยมหาลัย Psychology 101 คือ Maslow Need อะจุดสูงสุดของพีระมิด Maslow คืออะไร Self Actualization มันเหมือนกับตอบสนองตัวตนที่เป็น identity ของตัวเอง เช่น ให้วัยรุ่น Gen Z เลือกรสชาติเพื่อตอบ identity ของตัวเอง รสชาติที่แปลกใหม่อะมันเป็นการตอบตัวฉันว่าฉันกล้าที่จะแตกต่าง ฉันเนี่ยแหละ taste ดีมาเลยไปตอบ self actualization อันนี้ที่ยกตัวอย่างมามันคือทฤษฎีจิตวิทยาเนาะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนมันเป็น action ยังไง มันมีผลมาก ๆ ต่อ message ที่จะสื่อสาร มันคือ Marketing Communication และการเข้าใจ Customer Insight แล้วก็รู้พฤติกรรมผู้บริโภค มันมีผลมาก ๆ ต่อ Marketing Communication ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่า Lay's ออกรสชาติใหม่รสก๋วยเตี๋ยวน้ำตก คนไทยชอบลอง โปรโมชั่นลดเหลือ 12 บาท ถ้ามันใส่ความเป็น Insight ของลูกค้าที่รับรู้จาก Psychology อ่ะเขาอาจจะเปลี่ยน message เป็น Lay's รสโปรดที่คุณรอคอยกลับมาอีกครั้งแล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่คนไทยโหวตกันกว่าแสนเสียงว่ารสนี้แหละที่ใช่ รีบไปซื้อที่เซเว่นใกล้บ้านก่อนที่ของจะหมด หรือสมมุติอีกอันนึงจากที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้า Lay's do us a favor ลุกขึ้นมาคิดรสชาติใหม่ที่เป็นของคุณเอง แล้วมาลุ้นกันว่า creation ของคุณจะเป็นรสชาติใหม่ของ Lay's หรือเปล่า มันคือ message ที่ใส่ความเข้าใจลูกค้าลงไป มันทำให้ลูกค้ารู้ว่าเรากำลังคุยกับเขาอยู่ อ่ะ ลองมาสรุป psychology แล้วก็วิธีใช้งานในชีวิตจริงกัน อันแรก anchoring bias มันก็คือเป็นจุดยึดราคา เอามาใช้กับการเปิดสินค้าใหม่ว่าแพงขึ้นกว่าเดิมนิดเดียว อันที่ 2 คือ loss aversion เอามาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นของหายากหมดเร็ว เป็นสินค้าพวก limited edition ที่รู้สึกว่าฉันต้องมี ฉันต้องสะสม 3 social proof ลองให้ความสำคัญกับเสียงของผู้ใช้งานจริง หรือว่า user generated content ที่เขาทำการรีวิวหรือว่าให้feedback กับสินค้าเรา สุดท้ายคือ self actualization เราลองเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของลูกค้า ให้เขาลองเล่าเรื่องตัวเองกับประสบการณ์ที่มีกับแบรนด์ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียจากการใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยาไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย